พระเอกออกมาแล้วเจ้าค่ะ
ยกสิยกยกยกขาสิ
เมื่อนั้น
เมื่อเออ เออ เอย เมื่อเอย นั้น
พระพิณทองผ่องเพียงแขไข
พระพินเอยทองเอย
พระพิณทองผ่องเพียงแขไข
พระพินทองเออ เอย ผ่องเพียงนั้นแล เอ่ยแค่ไข เสด็จออก ท้องพระโรง เอ ย ปราสาทเอ่ย ชัย หาเอ่ยหรือไทย เอ่ย
มีความสุขพระยาค่ะ
หฤทัยเกษมเปรมปรี
หาเออ หรือไทยเออ เออ กะเสม นัน แล เอ่ยเปรมปรี
ตัวเราเองมีชื่อว่าพระพิณทอง
ตัวเราเอง มีชื่อว่าพระพิณทอง
แหมเจ้ากระหม่อมก็รู้อยู่แล้วค่ะ
วันนี้ก็อากาศดี วันนี้อากาศดีเหลือเกินเสนา
ไม่เห็นต้องบอกเลยพระเจ้าค่ะ
ดูรับใช้มาก็นานโขแล้วขอรับ
นี่ นี่ท่านเสนา
พะยะค่ะ
วันนี้อากาศดี
วันนี้อากาศดีนะเราว่า
เราจะออกไปทรงว่าวกันที่หน้าท้องสนามชัย
เราว่า เราจะออกไปทรงว่าว
ที่หน้าท้องสนามชัยบอกบทอยู่ข้างหลัง
ที่หน้าท้องสนามชัย ท่านสองคนว่ายังไง
จะทรงว่าวกลางแจ้งเลยหรือพะยะค่ะ
เออสิหน้านี้หน้าร้อน
เออสิวะก็หน้านี้มันหน้าร้อน
มันก็ต้องเล่นว่าวเป็นธรรมดา
ก็ต้องเล่นว่าวเป็นธรรมดา
กระนั้นพระยาค่ะ
อ๋อ เล่นว่าว
นี่แน่เสนา
นี่แหละท่านเสนา
พระยาค่ะ
ไปเตรียมว่าวจุฬามานะ
พะยะค่ะ
ไปเตรียมว่าวจุฬามานะ
เอาคันงามๆ
เอาคันงามๆนะท่านเสนา
เกล้ากระหม่อมรู้พระหฤทัยของพระองค์อยู่แล้วรับใช้มานานนี่กระหม่อมฉัน
นี่เห็นปะ
ตระเตรียมมาเรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
พอบทอยู่ข้างหลัง
แกแกเอาว่าวอะไรมา
นี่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 
แกเอาว่าวอะไรมา
ว่าวจุฬา
อย่างงามเลยพระวยาค่ะ
เสนานี่ว่าวลายอะไรหรือ
ทำไมไม่เขาจากไปกันเลย
ท่านเสนา
พระยาค่ะ
อันนี้ว่าวลายอะไรหรือ
เออ
ช่างสวยงามจริง
ตอบดีๆตอบดีๆ
ดอกพุทธานกระมังพระยาค่ะ
อ๋อ ดอกพุตานท่านเสนา
เจ้าค่ะ
ตอนนี้ลมกำลังดี
เอาล่ะ ตอนนี้ลมกำลังดี
เราจะออกไปท้องสนามชัย
เราว่าเราออกไปท้องสนามชัย ออกไปทรงว่าวกันดีกว่านะ
เพื่อเชิญ
ไปเลยพระยาค่ะ
ไปเลยพระเจ้าค่ะ
ไป
ยืนตรงนี้แหละ
มามาตามมา
แป้งหน่อยหนึ่งแล้วว่าวหน้า
ถึงแล้วนะ เชือกไงเชือก
ตรงนี้
เออเสนาแต้มเชือกมีไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหมท่านจอม
เสนาเอ้ย
นี่ท่านเสนา
ค่ะ
เสนาเอ้ยเตรียมว่าวให้พร้อม
เสนาเอ้ยเนี่ยถึงแล้ว
เจ้าเตรียม
สนามชัย
ไปอะค่ะ
เตรียมว่าวให้พร้อม
เตรียมว่าวของเราให้ดีเดี๋ยวเราจะเอาว่าวขึ้นลม
แม่เรียบร้อยแล้วไปอะค่ะนี่นี่นี่ท่านจอม
จ๋า จ๋า
ติดอะไรล่ะท่านเสนาจอมดูสิ
อ๋อ
ติดสายป่านพะยะค่ะ
ขนมันติดเจ้าค่ะ พร้อมเจ้าค่ะ
นี่พอจะขึ้นว่าวแล้วขนติดทุกทีเลย
พระองค์ทรงสางพระขนก่อนเดี๋ยวอะค่ะ
สางดีๆพระเจ้าค่ะ
นึกไอ้เสนาแต้มไม่สางมาให้ดีก่อน
อ่ะทรงเลยพะยะค่ะจับเชือกพะยะค่ะ
ขนทรงพระทรงทรงพระขนขาวเชียว
หม่อมฉันจะจับพะยะค่ะ
ไอ้แต้มลมกำลังดีรีบชักว่าวขึ้นเร็วๆเข้า
ไปอะค่ะเอา
ไอ้แต้มชักเร็ว
เฮ้ยไอ้
อ่ะ
มึงอย่าช้า
เอาเอาเอาโยกทางเอา
ไอ้แต้ม
โอ้
ไอ้แต้มเป็นยังไง
โอ้มันเป็นอะไรเขาล่ะ
ไหน
นี่
เราบอกให้เตรียมให้ดี
เออ พอดีว่าเออขนเปื่อยเพราะอะค่ะ
เอามา
ไม่มีความพร้อมพระเจ้าค่ะ
ลองอีกลองอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีความพร้อมเลย
พระเจ้าค่ะ
ลองอีกครั้งหนึ่งไหมอะค่ะ
อ่ะโยกซ้าย
เอา โย ทางซ้าย
โยเข้าขวา
เอาโยทางขวา ไอ้ไอ้ไอ้โย
เอาสาวพะยะค่ะสาว
ซ้าย
เอาสาวพะยะค่ะ
เออ
สาวสาว
สาวพะยะ
สาวสาวไหมอะค่ะ
พระเจ้าค่ะ
ค่ะสาว
สาวพระเจ้าค่ะ
สาวสาวเออ
สาวพะยะค่ะสาวพะยะค่ะเอาขึ้นขึ้นแล้วพะยะค่ะขึ้นแล้ว
สาวพระเจ้าค่ะ สาวลม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ลมดีเจ้าค่ะแม่ชักว่าวมันพระเจ้าค่ะ
สาวด้วยผ่อนด้วยสาวด้วยผ่อนด้วย ผ่อนผ่อนด้วยอ่า เอาเอา
เอาเอาไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้จอมไอ้แต้ม
เสนาแต้ม
เฮ้ยแก้วหน้าม้ามาแน่เลย
ยังไง
ตายแล้วพะยะค่ะ
เอาแล้ว
นั่นว่าวของเรา
ไปแล้วค่ะ
จอม
เสนาจอมเสนาแต้ม
ปลิวไปนู่นเลยเห็นไหม
อาจลอยไปหมู่บ้านฟากกะโน้นนู่นละไปค่ะ
เอาอย่างนี้
เอายังไงดีล่ะทีเนี้ย
ยัง
อืม
ว่าวนี้เป็นว่าวสำคัญที่เรารักมากซะด้วยนะ
ไงดีพระเจ้าค่ะ
อืม
เอาแล้ว
จะมีผู้ใดเก็บไว้ไหมพะยะค่ะ
แต้ม นาแต้มแกนี่
เอาอย่างนี้ดีกว่า ไอเสนาแต้ม
พะยะค่ะ
ไอเสนาจอม เองสองคนนะ ออกไปตามหาว่าวของเราที่ลอยไปน่ะไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน
ไปเป่าประกาศ
ไปเปล่าประกาศร้องให้ทั่วพระนคร
ถ้าใครเก็บเบ้าเราได้
ถ้าใครเก็บว่าวของเราได้
ถ้าเป็นผู้ชาย
แม้เป็นผู้ชาย
เราจะให้สมบัติพระสกล
เราจะแบ่งสมบัติพระสกลให้อย่างดี
ถ้าเป็นผู้หญิง
แต่ถ้าเป็นผู้หญิง
เราจะรับอภิเษกเป็น
เราจะรับอภิเษก
เป็นมเหสีหม่อมห้าม
ให้เป็นมเหสีของเรา
ขนาดนั้นเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
กระนั้นเชียวหรือพะยะค่ะ
ขนาดนั้นเชียวหรือพระเจ้าค่ะ
จริงไอ้แต้ม
เอารีบไปเลย
ได้พะยะค่ะ
รีบไป
ไปป่าประกาศให้พะยะค่ะ
ได้พระเจ้าค่ะ
ไปแต่จอง
เชิด
ไป
ลำเสร็จก่อนนั่งเล่นก่อน ไปเลยรอบอกบท บอกบทเลย บอกบทเลย
บัดนั้นนางแก้วสัปดนคนขยัน
บัดเอ่ยบัดเอ่ยบัดนั้นนางแก้วสับปะดนเออเอ้ยนะเอ้ยคนขยันเฮ้ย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 
อาศัยอยู่ชายป่าพนาวันเกษมสันมีสุขทุกเวลา
อาศัยอยู่ชายป่าชายป่าพนาวันเกษมสันมีสุขเออเออเอ้ยนะเอ้ยทุกเวลาเฮ้ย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 
แห่สิเจ้าคะ
พระแผ่แห่ระเบิดกันมาตายอีฉันเองค่ะให้นามว่าแก้วค่ะ
นางแก้ว
แก้วค่ะ
อยู่ชายป่านี้
ตายแล้ว อยู่ในป่าเนี่ยมานานแล้วอยู่กับตายายค่ะไม่ตายวันนี้ทำไมลมมันเอื่อยๆลมมันเย็นโอ๊ยกูตาหาอะไรพุ่งมาตายอะไรเนี่ย ตายแล้ว
เอาไปข้างหน้า
อะไรเนี่ยพุ่งโดนเกือบเข้าปากกูเลยเนี่ย
พ่อจ๋าแม่จ๋า นี่ว่าวใครเหรอ
ตายว่าวใครเนี่ย ตายน่ารักเชีย
งามจริงๆเป็นว่าวจุฬา
มาชักว่าวอยู่แถวนี้ ดันตกมาที่กระท่อมของเราเสียได้
เบ้าอันนี้ต้องเป็นเบ้าผู้สูงศักดิ์
น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม
เบ้าอันนี้
ถ้าจะเป็นว่าวของผู้มีสูงศักดิ์
เพราะเบ้านี้งามเหลือเกิน
เพราะว่าวเนี้ย ไม่เหมือนกับว่าวชาวบ้านเป็นว่าวจุฬา
เดี๋ยวเราจะเก็บเบ้าไว้ก่อน
เอ้ยยังไงเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเจ้าของมามาไถ่แลกเป็นเงินดีกว่า
กระจองงกระจองงเจ้าค่ะเอ้ย
ใครมาเจ้าหนี้กูเพิ่มแล้วเนี่ย
มิงมิง
มองมอง
เอ่อคุณคุณชายเจ้าค่ะเออขอ เดี๋ยวมานะเจ้าค่ะ ไปเวทเจ้าค่ะ โอ๊ย อะไรนะ
ถ้าหากว่าแม้เป็นหญิงแล้วล่ะก็
ในซีก็บอกให้บอกเที่ยว
จะทรงอภิเษกตกแต่งอยู่ด้วยเป็นเจ้าจอมหม่อมห้าม
อุ้ยตายตายนี่เออ
ใครอยู่ข้างหน้า
พวกเองอะวะเฮ้ย
เป็นใคร
ใครวะ
นี่คนใช่ไหมน่ะ
ออกไปข้างหน้า
โอ้โห
ออกไปยืนอยู่ข้างหน้าไปคุยกับเขา
โอ้โห นี่
ฮะ
หน้ายังมันนะไม่น่าถามว่าใครเป็นคน
ฉันเป็นคนค่ะ
คนอะไรดูหน้ามึงที่น่ะ
ถ่าย
ทำไม
กล้อง
มันมาก็ไม่ใช่ลาก็ไม่ใช่
ม้ามาเหมือนฉันเองค่ะ
ไปข้างหน้า
มา
ตายตายแล้ว
มาเหมือนเอง
ประกาศ
นี่เมื่อกี้ประกาศอะไรกันนะคะเห็นเปล่าประกาศร้องกัน
มาประกาศอะไรกัน
เออมันไม่ใช่กงการอะไรของเองหรอก
ก็นี่นี่เป็นเขตบ้านฉันนะคะคุณเข้ามาประกาศตรงนี้ฉันก็ต้องรับรับรู้นะคะ
อ่ะพูดไปเลย
นี่ เดี๋ยวก่อนที่บอกว่าใครเก็บว่าวองค์พระปิ่นทองไว้ได้น่ะ
เออ
ถ้าเป็นผู้ชาย
จะแบ่งสมบัติพระนครให้
ทองเท่าลูกฟักหนักเท่าลูกแฟงด้วยใช่ไหม
เออเท่ากึ่งพระนครถ้าแม้เป็นผู้หญิงก็จะแต่งตกยกเป็นหม่อมห้าม
ถ้าเป็นผู้หญิง ให้เป็นหม่อมห้าม จะบ้าเหรอคะผู้ตาย
ละลิกละลีนักหนังนี่
อะไรคะ
เองไม่เองเก็บไม่ได้
อันนี้กุลสตรีค่ะ
เองเก็บว่างไม่ได้เองไม่ต้องมาเจรจา
นี่นี่นี่พ่อเองเสนา
ว่ามา ว่ามา
นี่นี่คนใช่ไหมเนี่ย
ลูกนิมิต
อ๋อนี่มานี่ฉันเก็บอะไรได้ฉันให้ดู
อะไร
ไหน
นี่ใช่ไหม
เฮ้ย
ว่าวพระ ว่าวพระผู้มีทรงศักดิ์
ไหนมาดูดิ
ว่าพระผิดทอง
อย่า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 เข้ามานะ
ต้องพี่ต้องต้องต้องลองดู
อย่าเข้ามานะของฉันนะ นี่ฉันเป็นคนเก็บได้ ฉันไม่โง่หรอกค่ะเอาเป็นเงินประกันค่ะไถ่เงินค่ะใช่ไหมเราไม่โง่
ไป
หน้ามันโง่จะตาย
นี่เนี่ยฉันวาดเองนะ
นี่เป็น
ลายนี่เลย
นี่นะ
ฝีมือฉันเอง
ใช่หรือเปล่าใครมาชักอยู่แถวนี้เปล่า
นี่นะ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละ
ถ้ายังไงเราต้องพาไปนะ
ยังไงมีรับสั่งให้เรียกหาก็ต้องพาไป
ต้องพาฉันไปนะเจ้า
ต้องพาฉันไปนะฉันเป็นคนเก็บว่าวได้
เออ เออ
อย่าโกหกนะ
เออมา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 ตามฉันมา
ไป พาฉันไปเลยอุ้ยดีใจค่ะจะมีผัว
พระองค์มาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ มาแล้วเจ้าค่ะ
โอ้พระเจ้าค่ะ
มา
เจอแล้วพระเจ้าค่ะ
แกทูลเลยแกทูลคนเดียวเลย
เจอแล้ว เจอทั้งว่าวเจอทั้งคนเก็บ ขอรับ อ่า
แกทูลเลยแกน่ะ
อ่า